I know you told your friend you're not okay.
ที่ลานดินเนมัตบอกเอกัมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของฮาลีนเอกัมบอกเนมัตว่าเขาไม่สามารถรับมือกับความเจ็บปวดนี้ได้และเขาต้องการเธอการแต่งงานกับฮาลีนไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับเขาความสัมพันธ์เขากับฮาลีนได้จบลงไปแล้วเอกัมจะพาเนมัตไปแต่เธอปฏิเสธก็ถามว่าเธอรักเขาหรือไม่เนมัตบอกเธอไม่ได้รักเขาเขาแต่งงานกับฮาลีนแล้วเอกัมบอกเขาจะไปบอกความจริงกับฮาลีนเนมัตปฏิเสธบอกว่าฮาลีนจะอยู่ไม่ได้ถ้าเขาทิ้งฮาลีนไปเอกัมบอกเขาเองก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอเนมัตผลักเอกัมและวิ่งหนีไปที่บ้านครอบครัวรันทาวาฮาลีนร้องไห้อยู่ในห้องคิดว่าเอกัมไม่มีวันใช้ชีวิตกับเธอได้ภาพสะท้อนของเธอในกระจกบอกให้เธอลืมเอกัมไปเพราะเขารักเนมัตคนเดียวฮาลีนบอกเธอรักเอกัมเหมือนกันและเธอก็เป็นภรรยาเขาภาพสะท้อนในกระจกบอกให้ฮาลีนไปจากชีวิตของเขาและบ้านหลังนี้ล็อกเก็ตที่คอของฮาลีนเปิดออกเธอเห็นรูปของเอกัมกับเนมัตอยู่ในนั้นจึงกระชากสร้อยทิ้งและไปเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋านาสกับเชอรี่มาหาฮาลีนพูดเหน็บแนมฮาลีนก็ร้องไห้คิดว่าเธอไม่คิดเลยว่าเอกัมจะทำแบบนี้กับเธอฮาลีนลากกระเป๋าเดินทางออกมาที่หน้าบ้านพบซาตาชเธอบอกเขาว่าเขาไม่ควรพาเนมัตมาที่บ้านหลังนี้และตัวเธอกำลังจะไปจากที่นี่ซาตาชบอกเนมัตเป็นคู่มั่นของเขาและเอกัมเป็นของเธอฮาลีนบอกเธอไม่สามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้ซาตาชถามว่าเธอต้องการให้เขาทิ้งเนมัตไว้กับครอบครัวสันทูอย่างนั้นหรือฮาลีนบอกเธอไม่ได้บอกให้เขาทำแบบนี้และเขาเป็นคนรับผิดชอบเองเธอไม่ต้องการจะอยู่ที่นี่เธอจะทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขซาตาชก็ถามว่าเธอแน่ใจแล้วหรือเธอจะลืมเอกัมได้อย่างไรเขาอธิบายให้เธอฟังและบอกให้เธออย่าได้ทิ้งเอกัมไปฮาลีนพยักหน้าลากกระเป๋าเดินทางกลับเข้าไปในบ้านเขาคิดว่าทุกคนตกเป็นทาสของความรักตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในมือของเนมัตและเอกัมแล้วเนมัตวิ่งเข้ามาในป่าและสะดุดล้มเอกัมตามเธอมาด้วยความเป็นห่วงเนมัตให้เขาอย่าได้แตะต้องตัวเธอเขาก็บอกให้เธอเลือกว่าเธอจะรักเขาต่อไปหรือจะให้เขาทิ้งฮาลีนเธอบอกว่าเขาไม่ใช่คนแบบนี้และเธอไม่สามารถจะหักหลังฮาลีนได้เขาบอกว่าพวกเขาต่างหากที่ถูกหักหลังเขาให้เวลาเธอ2 วันในการคิดเอกัมได้รับโทรศัพท์จากซาตาชจึงยื่นโทรศัพท์ให้เนมัตและเดินจากไป เนมัตบอกเอกัมว่าเธอจะไม่ปล่อยให้เขาทำแบบนี้เพราะมันไม่ถูกต้องเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่703ซาตาชเป็นห่วงเนมัตเพราะเธอไม่รับสายเขาเนมัตรู้สึกเวียนศีรษะจึงมานั่งที่หน้าร้านขายขนมหวานจัสมินมาที่นั่นหลอกเนมัตว่าเอกัมกำลังตกอยู่ในอันตรายเนมัตรีบตามจัสมินไปจัสมินก็พาเนมัตมาที่บ้านเธอและผลักเนมัตด้วยความโกรธเธอจับเนมัตกดน้ำในอ่างอาบน้ำบอกว่าเธอนั้นเคยที่เตือนให้เนมัตอยู่ห่างจากเอกัมแต่เนมัตก็ไม่ทำตามเนมัตผลักจัสมินตกลงไปในอ่างจนได้รับบาดเจ็บบอกว่าพ่อแม่ของเธอนั้นสอนให้เธอต่อสู้กับความชั่วร้ายเธอไม่กลัวจัสมินเธอจะเปิดโปงจัสมินถ้าจัสมินทำร้ายเธออีก เนมัตนั่งรถสามล้อกลับมาที่บ้านซาตาสก็เดินออกมาจากบ้านเห็นเนมัตได้รับบาดเจ็บเขาก็เป็นห่วงบอกว่าถ้ารูปี้สาธิตเห็นเธอในสภาพนี้พวกเขาจะต้องเป็นห่วงเธอมากเนมัตเข้าไปนั่งในรถซาตาสก็ขับรถออกไปต่อมาที่บ้านครอบครัวรันทาวาซาตาสก็ทำแผลให้เนมัตบอกว่าโชคดีที่ทั้งสองคนไม่เป็นอะไรเนมัตได้ยินก็สงสัยซาตาสคิดว่าเนมัตยังไม่รู้เรื่องที่เธอท้องเขาบอกเธอว่าเขาหมายถึงเธอกับเขาเนมัตบอกไม่มีอะไรระหว่างเธอกับเขาซาตาสก็บอกว่าเธอเป็นความรับผิดชอบของเขาเธอหายไปไหนมาทำไมถึงได้รับบาดเจ็บเชอรี่มาบอกซาตาสกับเนมัตว่าเอกัมเรียกให้ทุกคนไปรวมตัวกันเพราะเขามีเรื่องสำคัญที่จะประกาศต่อมาครอบครัวสันทูและครอบครัวรันทาวามาที่ลานดินแห่งหนึ่งเห็นเอกัมยืนอยู่บนรูปถ่ายของเจและนักบวชคนหนึ่งทุกคนต่างก็สงสัยว่าเอกัมเรียกพวกเขามาทำไมเอกัมบอกว่าวันนี้เขาจะเริ่มทำความฝันของเจให้เป็นความจริงด้วยการสร้างโรงเรียนบนที่ดินผืนแห่งนี้เนมัตก็โล่งใจที่เอกัมไม่ได้จะประกาศว่าเขารักเธอซาตาสคิดว่าเอกัมยังไม่รู้เรื่องการตั้งครรภ์ของเนมัตเอกัมก็เรียกเนมัตให้ออกมาข้างนอกเพื่อจะทำพิธีฮาลินรู้สึกไม่พอใจเนมัตจุดตะเกียงหน้ารูปถ่ายของเจทุกคนร่วมกันโปรยกลีบกุหลาบและปรบมือแสดงความยินดีเอกัมบอกให้เนมัตทุบมะพร้าวซาตาสบอกเอกัมว่าเขาจะทำเองเพราะเนมัตร่างกายยังอ่อนแอเขารับมะพร้าวมาจากเนมัตและทุบมันลงที่พื้นเอกัมแจกขนมหวานให้ทุกคนบาวีถามเอกัมว่าทำไม ถึงไม่มาปรึกษาเขาก่อนเอกัมบอกบาวีแต่งงานกับนาสโดยไม่ได้ปรึกษาใครก่อนเช่นกันดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเอกัมบอกทุกคนว่าเขาจะตั้งชื่อโรงเรียนแห่งนี้ตามชื่อของคนที่เขารักมากที่สุดเนมัตก็กังวลว่าถ้าเอกัมใช้ชื่อของเธอเรื่องทั้งหมดก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่704รูปี้บอกเอกัมว่าพวกเขาจะร่วมกันคิดชื่อของโรงเรียนด้วยกันทุกคนก็พากันกลับไปเนมัตมีอาการวิงเวียนศีรษะซาตาสก็หาน้ำมาให้เธอดื่มบอกให้เธอไม่ต้องกังวลใจเพราะพวกเขาจะแก้ปัญหาด้วยกันเนมัตขอร้องให้เขาพาเธอไปจากโมกาเขาถามเธอว่าเธอจะทิ้งครอบครัวเพื่อไปอยู่กับความสัมพันธ์ปลอมๆอย่างนั้นหรือเนมัตบอกรูปี้จะต้องอนุญาตให้เขาพาเธอไปและเธอจะโทรบอกนิมโมเขาบอกให้เธอรักษาตัวให้หายดีก่อนแล้วค่อยกลับไปต่อมาเอกัมมาที่บ้านฮาลีนก็ถามเขาว่าเขาทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไรซาตาสกับเนมัตเข้ามาในบ้านเอกัมบอกให้ฮาลีนถามเนมัตเองฮาลีนถามเนมัตว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเธอกับเอกัมเนมัตก็ยังคงนิ่งเงียบเอกัมบอกฮาลีนว่าเขากับเนมัตได้ตัดสินใจว่าถ้าเธอต้องการที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปเธอจะต้องทำสิ่งหนึ่งเพื่อพวกเขานั่นคือเขากับเนมัตต้องการให้เธอเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนของเขาเนมัตได้ยินก็โล่งใจฮาลีนกับซาตาสก็ขอตัวเดินจากไป เนมัตจะเดินจากไปแต่เอกัมก็หยุดเธอไว้ดึงเธอเข้ามากอดเนมัตให้เขาปล่อยเพราะอาจจะมีใครเข้ามาเห็นเอกัมก็เตือนเธอว่าเธอมีเวลาคิดแค่2 วันในการจะให้คำตอบแก่เขาทันใดนั้นจัสมินนิมโมและครอบครัวสันทูมาที่นั่นพร้อมกับของขวัญสำหรับการสู่ขอครอบครัวรันทาวาออกมาต้อนรับพวกเขาซาตัสก็สงสัยว่าทำไมทุกคนถึงมาที่นี่จัสมินบอกให้รูปี้บอกกับทุกคนรูปี้ชื่นชมซาตัสที่ดูแลเนมัตเป็นอย่างดีเขาต้องการจะให้ซาตัสกับเนมัตได้แต่งงานกันเพื่อจะลบคำครหาของผู้คนรูปี้ถามบาวีว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างบาวีบอกเขาไม่ได้ขัดข้องอะไรเนมัตบอกรูปี้ว่าเธอพร้อมที่จะแต่งงานแล้วเอกัมกับซาตัสตกใจ สาธิตกับรูปี้มอบของให้เรนุกากับซาตาส จัสมินบอกให้ฮาลีนป้อนขนมหวานให้เนมัตกับซาตาส นิมโมรู้สึกได้ว่าเนมัตไม่มีความสุข ต่อมาเนมัตกลับมาที่ห้องวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซาตาสมาหาเนมัตสงสัยว่าเธอจะตกลงแต่งงานกับเขาได้อย่างไรในเมื่อเธอท้องกับเอกัม เนมัตบอกเขาว่าถ้าเขาต้องการจะปฏิเสธการแต่งงานก็ให้รออีก2 วัน เขาก็บอกกับเนมัตว่าเขาจะไม่ปฏิเสธ แต่ก่อนที่วันแต่งงานเธอจะถูกกำหนด เขาจะพาเธอหนีไปจากที่นี่อย่างเงียบๆ และหลังจากนั้นพวกเขาก็จะแยกย้ายไปตามทางของตัวเอง นาสแอบได้ยินที่ซาตาสกับเนมัตคุยกัน คิดที่จะบอกบาวี เธอเดินไปและเผลอทำแจกันร่วงตกผืน ซาตาสก็ออกมาดูที่หน้าห้องแต่ไม่พบใคร เนมัตกลัวว่าเอกัมจะได้ยินที่เธอกับซาตาสคุยกัน
As you fade away. As you fade away.